สวัสดีครับ กระแสไทยลีก วันนี้วันพุธที่ 13 สิงหาคม 2568 วันนี้ฟุตบอลเอเชียไม่มีนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงกลางสัปดาห์ก็ไม่มีทำการแข่งขันกันนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูยูฟ่าซูเปอร์คัพละกันนะครับ เป็น ศึกชิงเจ้ายุโรปก่อนที่เกมลีกของแต่ละชาติจะเริ่มทำการแข่งขันกันนะครับ เอาไปดูกันที่ ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ เจอกับสเปอร์ยูฟ่าซูเปอร์คัพคิกออฟกันในเวลาตี 2ตรง เตะกันที่สนามกลางประเทศอิตาลีนะครับ เอาไปดูปารีสแซงต์แชร์กแมงก่อนครับ ยอดทีมจากฝรั่งเศสผลงานโดยรวม 5 เกมหลังชนะ 4 แพ้ 1 เกมล่าสุดคือฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพรอบชิง แพ้ให้กับเชลซีไป0-3 หลังจากนั้นก็อุ่นเครื่องแบบไม่เป็นทางการนะครับ แต่ว่าสภาพทีมก็ค่อนข้างสมบูรณ์ เกมนี้ก็จะมาในระบบ 4-2-1-3 ผู้รักษาประตูเป็นจีอาลุจิ ดอนนารุม่านะครับแนวรับมีอาชาบฮากิมี มาคินยอสนะครับ ลูคัสเบลาโด นูโนเมนเดสนะครับ มิดฟิลด์เป็นวิทินยาครับ เจาเนเวส ฟาเบียนลุยส์นะครับแนวรุกเป็นเดซิเร่ดูเอครับ คาวิชา กาวาลัตเครีอานะครับ แล้วก็อุสมาเน่ เดมเบเล่นะครับเอาทีนี้ มาดูท็อตแนมฮอสเปอร์กันบ้างทีมจากอังกฤษนะครับ 5 เกมหลังอุ่นเครื่องเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่นะ ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ล่าสุดก็แพ้บาเยิร์นมิวนิกมาถึง0-4 นะครับ ก็ต้องบอกว่าจุดหนึ่งที่ทำให้สเปอร์ยวบลงไปก็คือการเสียซงเฮอร์มินที่ย้ายไปเล่นในลีกของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเหมือนขาดใจเลยนะ แล้วก็ยังมีอะไรต้องปรับอีกเยอะ เกมนี้ก็มาในระบบ 4-3-3 คาดว่า 11 ตัวผู้เล่นนะครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นจูเรโนวิคาริโอนะครับแนวรับเป็นเปโดปอโลนะครับคริสเตียนโรมิโอ มิกกี้วันเดอร์เวนนะครับมิดฟิลด์จะเป็นโรดิโกเบตันกูนะครับเจาบานิญาเปเป้มาตาซานะครับคริสเตียนโรเมโอ มิกกี้วันเดอร์เวนแล้วก็ ทางด้านของ แนวรุกเนี่ยจะเป็นเบรนแดนจอห์นสันนะครับโมฮัมเหม็ดคูดูสแล้วก็อีกคนหนึ่งจะเป็นริชาริสันนะครับการพบกันของคู่นี้เคยเจอกันมาแค่ 1 ครั้งในปี 2017 ในศึก ICC ซึ่งเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยแพ้ไป 2-4 แต่มันก็นานมากแทบจะวัดอะไรไม่ได้นะครับ วันนี้หน้าเสือเขามองว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยดูเป็นต่ออยู่พอสมควรต้องชนะเกิน 1 ประตูขึ้นไปนะ บอลนัดเดียวแบบนี้เนี่ยในชาริตี้ชิลด์เนี่ยคู่ลิเวอร์พูลกับคริสตัลพาเลซมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าทีมที่ดูเหนือกว่าพอสมควรแบบนี้พอเจอเกมนัดเดียวรู้ผลเนี่ยมันค่อนข้างกดดันเหมือนกันนะ รอบชิงก็แพ้เชลซีแบบพลิกล็อก เพราะฉะนั้นผมว่าสเปอร์ก็น่าจะแก้ทางมาแพ้เต็มที่ก็น่าจะหวุดหวิดนะใน 90 นาทีมีสิทธิ์เสมอได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมชอบท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ คู่ถัดมาจะไปดูกันที่ศึกฟุตบอล EFL ครับของอังกฤษนะเป็นฟุตบอลถ้วยนะครับ ก็เตะกันตี 1:45 เป็นการแข่งขันในรอบแรกก็ฮัดเดอร์ฟิลด์ครับเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ฮัดเดอร์ฟิลด์เจ้าบ้านเป็นทีมจากลีกวันนะครับเปิดฤดูกาลมาแล้ว 2 เกมก็ถือว่าผลงานดีเลยครับชนะรวดทั้ง 2 เกม เกมแรกเนี่ยก็เปิดบ้านชนะเลตันโอเรียน 3-0 เกมที่ 2 บุกชนะเลดดิ้ง 2-0 ส่วนผลงานในบ้าน 5 เกมหลังชนะ 2 แพ้ 3 เกมนี้ก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นโอเว่นกูดแมนนะครับแนวรับมิลาเซ่โซเลนเซนนะครับแจ็คเบลมอง โจโลนะครับ มิเกล มิลเลอร์ มิดฟิลด์จะเป็นไลอัน เลสซันนะครับ เฮอร์บี้เคนนะครับ โจเทเลอร์ เบนจามิน วิเลส ลูเบน ลุสเคน แล้วก็หน้าเป้าเป็นอัลฟี่เมย์ ทีนี้มาดูทีมเยือนอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะจิ้งจอกสยามทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับเพิ่งประเดิมสนามเปิดบ้านเฉือนบิวชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ไป 2-1 ชนิดที่ว่ามาได้ประตูท้ายเกมนะครับหลังก่อนหน้านั้นในอุ่นเครื่อง 6 เกมชนะ 5 แพ้ 1 ส่วนผลงานเกมเยือน 5 นัดหลังชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมนี้ก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นจาคอบ สโตราเซกนะครับแนวรับมีลุคโทมัส ยานิก เวสเทอร์การ์ด เซเลบโอโคลี่นะครับ เจมส์ จัสติน มิดฟิลด์เป็นบูบาคารีซัวมาเล่นะครับ โอลิเวอร์ สคริป สเตฟี่ มาวิดีดี บิลาเอลคานุส แล้วก็อิสฮาคู ฟาตาวู หน้าเป้าเป็นจอร์แดน อายู การพบกันของคู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังเลสเตอร์ชนะรวดนะครับ ล่าสุดเจอกันในศึกแชมเปี้ยนชิพปี 2023-2024 ในบ้านของฮัดเดอร์ฟิลด์ฮัดเดอร์ฟิลด์แพ้ไป 0-1 ในบ้านของเลสเตอร์ เลสเตอร์ก็ชนะไป 4-1 สถิติเลสเตอร์ดูดีกว่าชัดเจนครับ แต่ฮัดเดอร์ฟิลด์ฤดูกาลนี้มาดีเหลือเกิน แถมเกมนี้เป็นฟุตบอลถ้วย เลสเตอร์อาจมี rotation บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นใน 90 นาทีผมว่าฮัดเดอร์ฟิลด์เอาอยู่จะไม่แพ้ใน 90 นาทีครับทีนี้มาต่อกันอีกคู่หนึ่งตี 2 เบอร์มิงแฮมซิตี้ครับเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็เป็น 2 ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพมาเจอกันเองในรอบนี้นะครับเบอร์มิงแฮมเจ้าบ้านเนี่ยประเดิมศึกแชมเปี้ยนชิพเกมแรกก็เปิดบ้านเสมอกับอิปวิชทาวน์ไป 1-1 นะครับอุ่นเครื่องก่อนหน้านี้ 7 เกมชนะ 4 แพ้ 3 ผลงานโดยรวมในบ้าน 5 เกมหลังชนะ 3 เสมอ 2 นะครับเกมนี้ก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นไลอันออซอฟแนวรับมีอเล็กซานเดอร์โคชาลาเน่นะครับคริสโตเฟอร์คาร์เลอร์ฟิลโนแมนโอซายีซามูเอลนะครับมิดฟิลด์เป็นปักเซิงโฮนะครับดามารายเกเคชี่อเดอร์สันโทโมกิอิวาตะเรดอนเคดิสส่วนหน้าเป้าเป็นเคียวโกะฟุรุฮาชิเป็นศูนย์หน้าชาวญี่ปุ่นนะครับทีนี้มาดูทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกันบ้างก็นัดแรกประเดิมเปิดสนามไปเปิดบ้านแพ้กับบริสตอลซิตี้ไปเหลือเชื่อเลยครับ1-4 ก่อนหน้านั้นเนี่ยอุ่นเครื่อง 5 เกมชนะ 4 แพ้ 1 ก็ต้องบอกว่าอุ่นเครื่องดีนะแต่พอมาเล่นจริงๆไม่ดีครับก็ผลงาน 5 เกมหลังชนะ 3 แพ้ 2 ส่วนเกมเยือน 5 นัดหลังชนะ 4 แพ้ 1 นะครับก็จะมาในระบบ 4-4-1 ในเกมนี้นะครับผู้รักษาประตูเป็นไมเคิลคูเปอร์นะครับแนวรับมีฮาริสันโบโลนะครับเลเดวิสไทเลอร์บินดอนนะครับเฟมี่เซริกี้มิดฟิลด์เป็นอังเดรบรูซนะครับลูอี้บาลีกุสตาโวฮาเมอร์เซดี้เป็กซ์คอลัมโอฮาเล่หน้าเป้าเป็นไทเลเซ่แคมเบลนะครับการพบกันคู่นี้ 5 เกมหลังเชฟยูชนะไป 2 ครั้งเสมอ 2 ครั้งแล้วก็แพ้ 1 ครั้งล่าสุดแชมเปี้ยนชิพเจอกันเมื่อฤดูกาล 2022-2023 ในบ้านของเบอร์มิงแฮมเบอร์มิงแฮมแพ้ 1-2 ในบ้านของเชฟยูเสมอกันไป 1-1 วันนี้น่าเสือก็ให้เบอร์มิงแฮมครับเจ้าบ้านดูเป็นต่ออยู่เล็กน้อยผมก็มองว่ามันเบียดคู่คี่สูสีแหละแต่ว่าบอลเล่นในบ้านแรงขึ้นดีกว่า ดีกว่าแถมเชฟยูเนี่ยเกมแรกในลีกไม่ดีเลยนะอาจจะต้องไปเน้นเกมลีกเป็นหลักนะเชียร์ไปที่เบอร์มิงแฮมซิตี้แล้วกันเพราะว่าอย่างแย่ก็แค่เสมอมีสิทธิ์เบียดชนะค่อนข้างสูงครับทีนี้มาดูกันต่อในคู่ที่เหลือเดี๋ยวเราจะไปกันที่โคปาลิเบอร์ตาดอเรสนะครับในลีกของอเมริกาใต้เป็นรอบ 16 ทีมนัดแรกนะครับเตะกัน 2 นัดแบบเย่าเยือนนะครับก็คิกออฟกันในเวลาตี 5เซโรปอเตโนครับเจอกับเอสตูเดียนเตสนะครับเซโรปอเตโนนี่เป็นทีมจากประเทศปารากวัยนะครับ5เกมหลังในลีกชนะ 3 เสมอ 2 รั้งจากฝูงของลีกอยู่ในเวลานี้ก็ลงเล่นไปแล้ว 7 เกมนะก็ถือว่าผลงานดีใช้ได้ล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับเนชั่นแนลอาซุนซิโอนไป 0-0 ในขณะที่ผลงานในบ้าน 5 นัดหลังเนี่ยชนะ 2 เสมอ 3 นะครับเกมนี้จะมาในระบบ 3-5-2 ผู้รักษาประตูเป็นอเล็กซิสมาตินแนวรับมีดาริโอเอสปิโนล่านะครับมาติอัสเปเรสบีอัสริเวอร์ลอสมิดฟิลด์จะเป็นดาริโอเอสปิโนล่าโรเบิร์ตปีลิสนะครับมีวิลเดอร์วีเอล่าเฟดิโกคาโดโซนะครับมีฟาบริซิโอเปโรตาแนวรุกเป็นเซอร์จิโออารุโยจับคู่กับลุยส์อามาริเลีย ทีนี้มาดูทีมเยือนอย่างเอสตูเดนเตสครับจากอาร์เจนตินา5 เกมหลังชนะ 3 แพ้ 2 ก็เป็นการชนะมา 3 เกมติดในลีกแล้วผลงานกำลังขึ้นหิ่งนะครับล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะลิวาดาเวียไป 2-1 ในขณะที่ผลงานเกมเยือน 5 เกมหลังชนะ 2 แพ้ 3 เยือนก็ยังแกว่งๆอยู่นะเกมนี้ก็จะมาในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูเป็นเฟอร์นันโดมุสเลล่าแนวรับมีกัสตันเบเนเดตตินะครับมีเรอันโดปีเรสมีโรมันโกเมสนะครับมิดฟิลด์เป็นคริสเตียนเมดีนาซาเดียโกอัสคาซิบามิเคลเอมอนดาเลนนะครับแนวรุกจะเป็นเปเรสฟาบริซิโอเตียโกปาลาซิออสแล้วก็ลูคัสอัลลาลิโอการพบกันของคู่นี้เจอกันมาแค่ 2 ครั้งก็เสมอกันทั้ง 2 ครั้งเมื่อปี 2011 ในรายการนี้ก็ 0-0 ทั้ง 2 เกมนะครับก็มันคู่ขี้สูสีนะคู่นี้แต่ว่าน่าเสียให้เจ้าบ้านอย่างเซโร ปอเตโน่เนี่ยเป็นต่ออยู่เล็กน้อยนะผมมองว่าบอลทรงนี้ทรงบ้านไข่บ้านมันนะมีสิทธิ์เสมอค่อนข้างสูงแต่ให้เรื่องเชียร์เนี่ยผมก็ยังชอบเซโรปอเตโน่นะผมว่าอย่างแย่ก็แค่เสมอเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นละกันบอล2นัดแบบนี้ ส่วนปิดท้ายคู่หนึ่ง 7:30 จะเป็นฟามิงโก้ครับเจอกับอินเตอร์เนชั่นแนลเป็น2ทีมในซีเรียเอลีกสูงสุดของบราซิลมาเจอกันเองครับในรอบนี้เจ้าบ้านฟลามิงโก้ ผลงาน 5 เกมหลังชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ล่าสุดในลีกเปิดบ้านเอาชนะมิลาซอลไป 2-1 ในขณะที่ผลงานในบ้าน 5 เกมหลังชนะ 4 แพ้ 1 เกมนี้ก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นออกุสตินลอสซี่แนวรับมีอเล็กซานโดนะครับลีโอเปเรล่าลีโอออติสนะครับเอเมอร์สันรอยัลนะครับมิดฟิลด์จะเป็นอารันนะครับเอเวอร์ตันอารุนโยซามูเอลลีโนจอร์เจียนอารัสคาเอตานะครับกอนซาโลพลาตาแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยใช้เป็นเปรโด ทีนี้มาดูทีมเยือนอย่างอินเตอร์เนชั่นแนลครับ 5 เกมหลังชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ล่าสุดในลีกก็บุกชนะบารากันติโนไป 3-1 เกมเยือน 5 นัดหลังชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เกมนี้จะมาในระบบ 4-4-2 ผู้รักษาประตูเป็นเซอร์จิโอโรเชสนะครับแนวรับมีอารันเบนิเตส จูนินโยเคตันซัมปาโอ มีอเล็กซานโดเบอร์นาเบลนะครับมิดฟิลด์จะเป็นอลันโรดริเกสเตียโกไมอานะครับมีบรูโน่ทาปาต้าอลันพาทิกส่วนแนวรุกเป็นเวสเล่จับคู่กับริคาโดมาติอาสซึ่งในลีกเกมล่าสุดนี้กดไปคนเดียว2ลูกฟอร์มกำลังดีครับการพบกัน 5 ครั้งหลังฟลามิงโกชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ค่อนข้างสูสีมากๆล่าสุดในลีกเจอกันมาก็เป็นฟลามิงโกที่เปิดบ้านเสมอกับอินเตอร์เนชั่นแนลไป 1-1 แต่วันนี้ครับหน้าเสือเขามองว่าฟลามิงโกเป็นต่ออยู่พอสมควรต้องชนะเกิน 1 ประตูขึ้นไปซึ่งบอลถ้วย 2 นัดแบบนี้เนี่ยเจ้าบ้านดูค่อนข้างจะได้เปรียบนะแล้วผมก็ชอบฟลามิงโก้นะช่วงหลังผมว่าผลงานก็ใช้ได้เลยทีเดียวเชียร์ไปที่ฟลามิงโก้ละกัน 1 ประตูน่าจะมีครับลุ้นที่ 2 ละกัน สรุปวันนี้ครับกระแสไทยลีกของเราคู่แรกยูฟ่าซูเปอร์คัพผมชอบท็อตแนมฮอสเปอร์นี่คิดว่าน่าจะแพ้ไม่ขาดได้นะหรือว่าจะเสมอได้ ถัดมาจะเป็น EFL คัพนะครับฟุตบอลลีก EFL ของอังกฤษผมชอบฮัดเดอร์ฟิลด์กับเบอร์มิงแฮมแล้วก็ปิดท้ายกันที่โคปาลิเบอร์ตาโดเรสนะครับผมชอบเซโรปอเตโนกับฟามิงโกนะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดของวันนี้ครับท่านไหนที่ต้องการพูดคุยเพิ่มเติมในเรื่องของฟุตบอลก็สามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้ที่ไลน์ของเรา @thai33 เป็นภาษาอังกฤษแบบนำหน้า @thai33 เป็นภาษาอังกฤษครับ